กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกคนนะคะ สวัสดีสมาชิกเก่าและใหม่ด้วยนะ ใครเข้ามาแล้วให้กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางของเรานะ วันนี้เราจะมาลงให้3ฮานอยนะ3ฮานอยนะ ก็เราจะลงให้เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเลขเจาะ เข้ามากขึ้นนะคะ ก็เข้าทุกวันเลยนะคะ เข้าทุกวันถ้าใครติดตามนะคะ เราก็จะเจาะให้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ฮานอยพิเศษกันก่อนเลยนะ ฮานอยพิเศษนะ วันที่15นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง บวกลูดนะ พูดทำผิดขอโทษที วิ่งนะคะวิ่ง5ลูด4นะคะ วิน6 7 8เราจะให้ทุกคนนะ จับมัดวินให้หมดเลยนะคะจะได้เด่น2ตัวบนล่าง แต่ถ้าเป็นตัวเจาะของแอดบีจะให้เป็น48นะคะ47 57แอดบีจะพูดไม่เยอะนะคะก็เจาะแล้วก็ลงให้อย่างเดียวเลยนะคะและให้ทุกคนไปเล่นเอานะคะ3ตัวนะคะ แล้วก็4 8 5วิ่งบนลูดล่างตัวเดียว4นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วดูไม่ทันให้กลับไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นฮานอยปกติ วันที่15เราจะให้ทุกคน วิ่ง5ลูด4นะ วิน6 7 8นะคะเราจะให้ทุกคนจับมัดวินกันให้หมดจะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะแต่ถ้าเป็นตัวที่ แอดบีเจาะนะคะโอ้ขอโทษที ลงผิด ลูด2 นะคะ ผิดลืมเปลี่ยน ตัววินนะคะ3 4 6 จับมัดกันนะคะจะได้เด่น2ตัวบนล่าง เลขเจาะคือ2 6 2 4 6 3เลข3ตัว5 3 4 4 5 2 3 4 6วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวคือ2นะคะทุกคนถ้าใครเข้ามาดูไม่ทันก็ ให้กลับไปดูย้อนหลังกันได้เลยนะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ดูย้อนหลังนะคะดูย้อนหลัง เดี๋ยวคืนนี้แอดบีจะมาลงดาวโจนส์ให้นะ ต่อมาหน่อย VIP 15นะคะฮานอย VIP วันที่15วิ่ง1รูด2วิน3 4 5นะคะตัววินเราจะให้ทุกคนจับมัดกันให้หมดเลยนะ จะได้เด่น2ตัวบนล่าง นะคะ ตัวเจาะ2 5 2 4 5 4เลข3ตัว1 3 4 3 4 5 3 1 2ลูดตัวเดียวคือ2วิ่งบนลูดล่างนะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวคืนนี้แอดบีก็จะ มาลงหุ้นดาวโจนส์แล้วก็หุ้นรอบดึกให้นะคะถ้ามาลงให้ทันนะคะ ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้า ให้โชคดีนะคะเย็นนี้